กะสิฮู้ได้จังไดล่ะคะว่าหาซอด
โอ้ยกับบ่ฮู้ปานนั้นก็จะเฮ็ด
บ่แล้วก็ยานมันหลาย
หลายบ่ผิดจะให้มันน้อย
แต่ว่าจังก่อนแค่แน่พี่น้องมันสิได้เตะเลยล่ะ
หรือสิไปเอาตาสั่งมาสั่งบ่
ผู้ใดล่ะเอามาเปิดเลย
อาจจะปากที่เล่า มือเช้ามาเลี้ยงกวดกันยังที่หาคนเลี้ยง
อยากหลายโพด นะคะทำเยอะๆเลย คู่ละลง
บ้านเฮาเหล้าขาวสองขวดใหญ่น้ำส้มสองขวดใหญ่นี่บ่
เหล้าขาวมีน้ำส้มนะครับน้ำส้มสายชู
น้ำส้มสายชูเออ
น้ำส้มนี่บ่ต้อง
คู่ละหลงเอามา
เนี่ยการทำอาหารปลานะคะอาหารไก่อาหารกบพี่น้องก็ต้องไปซื้อตลาดนะคะสูตรที่เขาทำมาให้พี่น้องเนี่ยสูตรนี้แหละไหนเศษอาหารกินไม่หมดเมื่อวานมีไหมหรือไปให้หมูกินหมดแล้ว
มันเนี่ย เฮ็ดจักเทื่ออยู่แล้ว
อืม
อันไปทายมื้อนั้นได้ล้างมายัง
ดูในเครื่อง
เอาแต่ใบ คือสามัคคีกันดีเถอะวะ
จังซี่คือสิดีเนาะนี่ซุมื้อว่าติ
กันเน็ตจังซี่เสมอไปดำหน้าอยู่หน้าคือสิมือเดียวแล้ววะ
สารไล่แมลงก็เอาไปใส่สารไล่แมลง เอานางยูซื้อจากบอลนั่นเพิ่นเฮ็ดหยังนั่นไปหุ่มเบิ่งนั่นเป็นหยังคือถังเออจะสั่นบ่ได้เป๊กบ่
บ้านได้บ่ใหญ่
อย่าให้อากาศเข้าถ้าทำงานกับยีเอ็ม
ยามแล้วแล้วแบ่งกันแน่เด้อ
นั่นยังบ่แล้วอยู่แบ่งแล้วเจ้าละสิรักคอนโมคู่ว่า
ย่านอยู่
นอนกับเขาห้องเลยเด้อ
อ่าพี่น้องคะ อ่าตอนนี้เราทำ อี เอ็ม ขยายนะคะหนึ่งขวดโค้กจะไปขยายได้อีกยี่สิบขวดนะคะ ใครเอามาสิบวันนี้ก็ได้เท่าไหร่
ก่อนโมเมนต์
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวจะเฝ้าใจเย็นๆคู่อยู่ดีมามาจับไม่หนน่ะ กดเลยค่ะพ่อกดเลยให้แน่นๆอย่าให้อย่าให้อากาศเข้ามันสิหอมคือสมผักเสียนพี่น้องก็กินได้นะแต่ถ้าพี่น้องจะกินพี่น้องใช้อย่างนี้
แกงขี้เหล็ก
พี่น้องใช้ยอดอย่างนี้กินมันส้มผักเสี้ยนใครเคยกินดองผักกามหน่อย นี่คือกันกับสมผักกามเลย
แต่ว่านี่แกงคือแกงขี้เหล็ก
พ่อดึงฝ่ามือพ่อเอามาเป็นหยังบ่ผิดกฎหมายคนบ่ฮู้เดี๋ยวเอาถังสะอาดมาเดี๋ยวเอาเยี่ยมกับน้ำตาลมาประมาณน้ำหนึ่งลิตรจะใส่เข้มให้ดูเอาโรยมันเอาเกลือโรย นะคะหนึ่งกำมืออันนั้นมันหนึ่งกำใหญ่ยังไงล่ะเอาโรยโรยให้ทั่วค่ะเออถ้าจะให้ดีนะคะพี่น้องวันนี้ไม่มีแดดครูจะให้ผึ่งแดดให้มันยุบเหมือนเราดองส้มบักเสี้ยนต้องตากแดดให้ยุบ นะคะจำไว้เด้อพี่น้องเด้อ หืม เออเอาใส่มันเหมือนรถก็สวย เอาห้อยบะนี่เอาห้ามห้อยจักประมาณครึ่งกิโลโรยให้ทั่ว แล้วก็ยัดใส่กระสอบไว้หมักเมื่อเช้าให้กินแมลงหมักแมลงให้กินเมื่อเช้า
โอ้ใส่ตัวนี้อีก
ง่ายไหม
ก็แซ่บโพด
เออแต่พี่น้องเอาฟังนะคะวัวคือสัตว์สี่กระเพาะอย่าให้มันกินลำเฉยๆมันจะทำให้วัวท้องอืดระบบขับถ่ายเสีย มันต้องกินฟางแล้วตัวที่ทำให้หอมก็คือกากน้ำตาล อี เอ็ม ก็ไปเคลือบมันจะนุ่ม ปีนบาดนี่ปีนบาดนี่เอาออกเอาออกเอามาไว้หยังละมองนี้ครู่ไม่ได้สอน ไปพูด อืมเดี๋ยวอีพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวอีพ่อจ๋า เฮ็ดมื้อเช้ามันกินมื้อแลงเฮ็ดมื้อแลงมันกินมื้อเช้าง่ายบ่
ทำโลเท่าไหร่
พี่ โลสิบสองบาทถ้าเป็นลำอ่อนแต่พี่อย่าใส่เยอะใส่พอให้มันเป็นตัวเชื่อม อี เอ็ม ลงมาจากตัวนี้ตัวนี้มันจะนุ่ม โปรตีนมันจะใกล้เคียงกับหญ้าสดเลยดีไหม ครูถามมีหมอคนไหนมาสอนมันครูมั่ง ฮะ